ส่วนเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมตามเราไปที่เกาะคำชะโนดกันเลยดีกว่าค่ะและตามพี่เมฆ
อืม
วินัย ไกรบุตรไปด้วยนะคะในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ที่นี่ก็เลยคึกคักมากเป็นพิเศษเลยสำหรับเกาะคำชะโนดวังนาคินจังหวัดอุดรธานีจ้าคึกคักมากเลยค่ะเพราะว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะพี่แจ๊กกะรีนนะวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดแล้ว
วันที่เรารอคอย
เออวันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
ค่ะ ถูกต้อง
แต่ความตั้งใจของพี่เมฆเนี่ยก็คือต้องการจะไปบวงสรวงไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปทุมมา
ค่ะ อ
คือจะไปขือให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยแหละค่ะก็อย่างที่เราทราบกันดีนะคุณผู้ชมว่าตอนนี้เนี่ยนะคะพี่เมฆเนี่ยยังคงรักษาตัวด้วยโรคตุ่มน้ำพองอยู่ก็คือยังไม่ได้หายสนิทดีอะค่ะ
ม อืม ค่ะ
ก็เลยไปขอพรเรื่องของการให้หายเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าประสบความสำเร็จด้วยจ้า
วันนี้เองเรามีบายสีมาทำพิธีบายสีองค์พญานาคราชนะครับที่เราเห็นอยู่ข้างบนส่วนตัวเองเลยเนี่ยอยากมาขอพรอยากให้หายป่วยจากตุ่มน้ำพองครับตอนนี้ก็อาการก็ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นมากสามารถออกข้างนอกได้แล้วขอให้องค์พญานาคได้ปกปักรักษาดูแลคุ้มครองแล้วก็ทำช่วยดลบันดาลให้เราได้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเสร็จจากพิธีบวงสรวงนะคะชาวบ้านที่เดินทางไปอ้าวก็ไม่พลาดค่ะไปด้วยค่ะจุดเดียวกันนี่แหละค่ะพี่เมฆก็ไปค่ะจุดนี้ส่องสิคะรออะไรส่องขันน้ำมนต์กันเลยค่ะพี่แจ๊กกะรีนเห็นเป็นอะไรคะ
ค่ะ อ้าว อืม พี่แจ๊กกะลีนพยายามดูนะคะ
ค่ะ
โทษนะคะ เห็นเป็นรูปงูอะค่ะ จริงๆ
<laughs> เออก็แต่ละคนเขาก็ตีความกันออกไปต่างๆนานานะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งคนนะคะคนนี้เราขอพาไปดูหน่อยเป็นสีสันทุกงวดเลยสำหรับเจ้าพ่อมนต์สิทธิ์คำสร้อยอ้าว
มันแล้วแต่คนมองอะนะคะคุณผู้ชม ค่ะ อืม อา ดูหน่อยๆ
โอ้โหเยอะอีกแล้วนะ
โอ้
เยอะ
เยอะอะ
เยอะมากกี่ใบโอ้โหนับไม่หวาดไม่ไหวเต็มไม้เต็มมือไปหมดเรียกว่าทุ่มไม่อั้นค่ะเป็นร้อยใบเจ็บมาเยอะผ่านมาเยอะเจ็บมากี่ครั้งพี่มนต์สิทธิ์บอกยังไหวแล้วก็โพสต์ด้วยว่าก็ซื้อพอหอมปากหอมคออันนี้ไม่หอมแล้วค่ะอันนี้ฉุนเลยค่ะ
ค่ะ อืม เออ เมื่อสักครู่ดูมีครบทุกเลขเลยอะคุณผู้ชม
เฮ้ย ครบเลยอะค่ะเนี่ยค่ะแต่เขาบอกว่าดูกันเอาเองแล้วกันนะก็มีตัวเลขที่ชื่นชอบอยู่ในหัวใจหรือเปล่านะคะให้คุณผู้ชมตามไปดูโพสต์ของพี่มนต์สิทธิ์ย้ำย้ำเลยคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
การลงทุนมีความเสี่ยงนะจ๊ะ
ใช่โอ้โฮ
บอกแบบนี้ใครอยากรู้เข้าไปดูในโลกโซเชียล
อืม ใบตองย้ำมากเลยนะอืมย้ำนะคะ
ย้ำบอกตัวเองเนี่ย
มาดูกันต่ออีก